Gen C Reporter วันนี้นะคะ ไปติดตามกลุ่มน้องเยาวชนและชาวบ้านในชุมชนควนเหนือ อำเภอบางกล่ำจังหวัดสงขลาค่ะ ช่วยกันปรับพื้นที่ทำความสะอาดศูนย์ฝึกศิลปินพื้นบ้านหนังตะลุงของชุมชนที่ถูกทิ้งร้างมานานกว่า สี่ ปีค่ะ
นี่เป็นครั้งแรกที่เด็กๆในพื้นที่อำเภอบางกล่ำ จังหวัดสงขลา ได้รวมตัวกันกลับมาฝึกซ้อมการแสดงหนังตะลุงที่ศูนย์ฝึกศิลปินพื้นบ้านหนังตะลุงอีกครั้ง ภายใต้มาตรการโควิด ทั้งขับร้องและซ้อมดนตรีที่ผสมผสานระหว่างดนตรีปี่พาทย์และดนตรีสากลเข้ามาร่วมบรรเลง ซึ่งน้องๆจะใช้เวลาว่างหลังจากเรียนออนไลน์ในทุกตอนเย็น เพื่อให้เด็กๆได้ผ่อนคลาย
ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ มานั่งดูหนังตะลุงจะได้มีความสุข ได้หัวเราะ และการมาดูหนังตะลุงมันสามารถสืบสานวัฒนธรรมได้ครับ
ตอนนี้ แต่ว่าโควิดกำลังที่ว่ามันระบาดอยู่ทีนี้เด็กเรียนออนไลน์ มันก็เบื่อ มันก็เบื่อพอเรามาฝึกฝนตรงนี้ มันจะได้มีสมาธิเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น แล้วก็ทำให้เด็กมีความรักความสามัคคีเกิดขึ้นในกลุ่ม ในกลุ่มของเด็กและเยาวชน
ก่อนหน้านี้ชุมชนและน้องๆได้ร่วมกันปรับสถานที่และช่วยกันทำความสะอาดพื้นที่ศูนย์ฝึกศิลปินพื้นบ้านหนังตะลุงของอำเภอบางกล่ำซึ่งเคยทิ้งร้างมากว่า สี่ ปี ให้กลับมาเปิดใช้ได้อีกครั้งเพื่อให้เด็กๆในชุมชนที่สนใจศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้านมาเรียนรู้ทำกิจกรรมและฝึกทดลองการแสดงหนังตะลุงร่วมกัน
เปิดพื้นที่ตรงนี้ก็คือเปิดพื้นที่ที่มันเคยร้างไปเคยทิ้งร้างไว้ ไม่ได้ใช้ เอาเด็กเยาวชนนะครับที่บ้านควนเหนือเนี่ยหมู่สิบเจ็ดเนี่ย แต่บริเวณใกล้เคียงนะครับมาสอนมาเรียนรู้รู้จักในการในเรื่องของการสืบทอดภูมิปัญญาด้วยนะครับและก็มันเป็นสิ่งหนึ่งที่จะให้เด็กเนี่ยมีความคิดสร้างสรรค์นะเพราะงานพื้นที่ตรงนี้ถือว่าเป็นพื้นที่ที่ ทำให้เด็กเนี่ยได้มาเรียนรู้ในช่วงนี้นะครับในช่วงของสถานการณ์โควิด
เด็กๆเนี่ย เขายังมี จิตสำนึกรักบ้านเกิดของตัวเอง
อืม
อ่าเขารักที่จะ ฟื้นฟู
อืม
ศิลปวัฒนธรรมเก่าๆพื้นบ้านแต่ว่ากำลังจะสูญหายไปเพื่อว่าจะได้ต่อไปจนลูกจนหลานนะคะ
การเปิดพื้นที่เปิดโอกาสให้เด็กๆได้ทำกิจกรรมที่รักในการแสดงหนังตะลุงได้ฝึกฝนซึ่งหลังจากนี้กลุ่มน้องๆเยาวชนตั้งใจว่าจะเริ่มแสดงสดครั้งแรกในปลายเดือนตุลาคมนี้ผ่านช่องทางออนไลน์เพื่อมอบความสุขความบันเทิงให้กับชาวบ้านรวมถึงจัดตั้งกองทุนในการฝึกซ้อมเพื่อสนับสนุนเด็กๆในชุมชน บัณฑิตอาสาแม่ทอม อำเภอบางกล่ำ จังหวัดสงขลา รายงาน